สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ที่รับโซลินอยด์มาเลยนะ วิธีถอดเดี๋ยวให้ช่างทองอธิบายจ้า
เราก็ถอดขดลวดโซลินอยด์ออกมานะครับ ตัวนี้โซลินอยด์มันขาดนะครับ สายมันขาดนะครับ ซึ่งว่าการขาดมันขาดอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยช่างถอดออกมาแล้วนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถต่อได้นะครับ ตัวนี้โซลินอยด์ไม่ได้ไหม้นะ อาจจะขาดจากการ ถอดหรือการดึงประมาณนี้นะครับ ช่างก็จะทำการ แกะแล้วก็รื้อนะครับ รื้อโซลินอยด์ ตัวที่ขาดไปจะเป็น ฝั่งทาง สายไฟสีแดงนั้นนะ เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่เครื่องปั่นนะครับ ทำการปั่น ครับ ก็จะทำการปั่นขดลวดนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มพันเลยนะคะเนาะใส่ขดลวดทองแดงเข้าไปใหม่นะ นี่ค่ะ เราได้รื้อขดลวดเก่าชุดเก่าออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มใหม่เลยนะคะตั้งแต่ต่อหัวสายไฟเลยนะเดี๋ยวช่างทองจะต่อสายหัวสายให้ดูด้วยนะคะ คือต้องบอก เอฟ ซี ไปในคลิปนี้เลยนะคะว่าสำหรับโซลินอยด์นะถ้าหาซื้อได้เมียช่างแนะนำให้ หาซื้อนะคะเนาะหรือว่าถ้าหาซื้อไม่ได้หรือว่า สั่งนานอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากลูกค้าจะบอกว่าต้องสั่งจาก ต่างประเทศนะคะแล้วต้องรอนานอย่างเงี้ยค่ะก็จะแจ้งจะติดต่อเมียช่างให้ทำให้นะคะถ้าเป็นโซลินอยด์ ช่างทองทำได้หมดนะคะย้ำว่าได้หมดทุกรุ่นนะคะเพียงแค่ถ้าหาซื้อได้อยากให้หาซื้อเนาะ เพราะว่าเกรงใจ เอฟ ซี นะคะต้องรอนานเลย ถ้าเป็นโซลินอยด์นะเพราะว่าก็ตามคิวงานนะคะ ใครจะติดต่องานก็ให้โทรในเวลางานนะคะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะถ้ากลางคืนเมียช่างก็จะเซฟโทรศัพท์ก็คือจะปิดเครื่องนะคะ ก็อาจจะโทรไม่ติดนะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ากลางคืนก็ ต้องพักโทรศัพท์ค่ะเพราะว่าใช้โทรศัพท์มาทั้งวันแล้วนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ไปในคลิปนี้เลยนะคะไม่ว่ากันนะ นี่ค่ะส่วนถ้าใครจะติดต่องานก็เบอร์เบอร์โทรอยู่โปรไฟล์เลยนะคะ เบอร์โทรนั้นเลย แต่ต้องให้เวลาเมียช่างด้วยนะ นี่ค่ะนี่คือลวดทองแดงชุดใหม่นะคะ
ให้เรียง ไม่เรียงก็เอามาใหม่ เส้นเล็กมองไม่ค่อยชัด
ลวดเส้นเล็กนะคะค่อนข้างทำยากนะคะเนาะ โซลินอยด์นะจะเป็นทุกรุ่นเลยนะคะ ทำได้ค่ะแต่ต้องขอเวลา เอฟ ซี นะ แต่ก็เข้าใจนะคะบางท่านก็จะรอไม่ได้นะคะงานต้องรีบต้องใช้นะคะโซลินอยด์บางรุ่นนะ ก็แอดไลน์สอบถามได้นะคะสำหรับโซลินอยด์นะจะพันให้เฉพาะ คนที่หาซื้อไม่ได้จริงๆหรือรอนานมากๆจริงๆนะคะ ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่ามี ลูกค้าโซลินอยด์ส่วนมากจะเป็นแบบจะเป็น ในแนวทางประมาณนี้นะเวลาคุยงานกันนะคะ ก็เลยขออนุญาตแจ้งในไลน์ในคลิปนี้เลยนะคะ
น่าจะพอแล้วนะ ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็ออกอีกเส้นหนึ่ง
พอแล้วเหรอคะ
ออกแล้วครับ
พอแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหัวสายออกอีกเส้นหนึ่งนะคะ นี่นะช่างทองพับแล้วนะ เดี๋ยวเมียช่างจะซูมให้ดูนะ กรรไกรตัดลวดแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
จะออกแล้ว แดงกับดำนะครับ
เป็นแดงกับดำนะ ตัวนี้เป็นหัวสายดำ ออกหัวสายสีดำนะคะ เดี๋ยวช่างทองก็จะต้องเอาไปอาบน้ำยานะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปจ้า ค่ะขูดน้ำยาออกนะคะ แล้วก็ต่อหัวสายเลยค่ะ ต่อเสร็จเดี๋ยวก็บัดกรีค่ะ
เราก็ เรียบร้อย
นี่ค่ะ เสร็จแล้วพันขดลวดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปลองกันเลยจ้า นี่ค่ะ เราก็จะมาลองกันเลยนะคะ ตอนนี้พันเสร็จแล้วนะคะ ช่างทองประกอบเข้าไปแล้วนะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการลองนะคะ แล้วก็ช่างทองยังไม่ได้ต่อหัวสายครบทั้งหมดนะคะ ตอนนี้เราเปลือยให้ดูนะคะ จะได้เห็นภาพ แบบชัดๆเนาะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ระบบด้านในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ หาดูยากนะคะ คลิปแบบนี้นะ และนี่คือวงจรทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวช่างทองจะมาแนะนำที่ช่างทองได้เขียนวงจรไว้นะ เมียช่างขอประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้าที่จะส่งโซลินอยด์มานะคะ
ตัวนี้ก็
แต่ว่าตัวนี้เราได้คุยกันว่าเราจะเซตระบบให้นะคะ แล้วก็เลยเขียนวงจรให้อย่างละเอียดยิบเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะ ก็ดูเป็นความรู้ได้เลย ถ้าใครที่มีเดี๋ยวให้ช่างทองช่วยอธิบายด้วยแล้วกัน
คือช่างจะรับแต่งานพันโซลินอยด์นะครับ จะได้จะไม่รับงานเซตระบบนะครับ ช่างทองจะตั้งธงไว้อย่างนี้นะ ถ้าระบบอะไรมีปัญหา ถ้าระบบช่างทองจะไม่รับนะครับ ผมรับพันโซลินอยด์นะ รับพันตัวนี้ แล้วก็สายไฟแค่สองเส้นแค่นี้นะครับ ท่านเอาไปต่อเอาไปอะไรเองนะครับ ระบบท่านก็ไปเขียนวงจรไปไล่เองให้ช่างหน้างานเช็คเองนะครับ
แต่คือลองให้นะ
แต่เคสนี้
ใช่ไหม
ก็คือ พอ มามาให้เช็คให้แบบนี้นะครับ ช่างก็เลยอยากจะ ประชาสัมพันธ์ว่าเราไม่ได้เช็คระบบให้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาเยอะ เราตีราคาจะตีเฉพาะพันโซลินอยด์ แล้วก็ช่างก็จะรู้ว่าพันโซลินอยด์ตัวนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ ช่างจะรู้เวลาคำนวณเวลาได้หมดเลย แต่พอเช็คระบบแล้วเราจะคำนวณเวลาไม่ได้เลย ครับ คือราคาที่ผมตีไปคือราคาพันโซลินอยด์นะครับ ถ้างานไหนมีเช็คระบบช่างจะขอไม่รับงานนะครับ เพราะว่าผม มีเวลาทำทำงานคนเดียวเนาะ ผมก็จะทำนี้เสร็จก็จะไปทำอย่างอื่นนะครับ อ่า ตัวนี้ระบบนะครับ สายไฟเส้นนี้ สายไฟเส้นนี้เขาจะต่อมานี้นะครับ เป็นเส้นสีเหลืองนะ มาเข้า ตัวที่สามเลยนะครับ อันนี้คือหนึ่ง สอง สาม มาเข้าตัวที่สามเลยนะ ตัวนี้จะเป็นเส้นสีเหลือง มาเข้าตัวที่สามนะครับ แต่ว่า ก่อนที่เขาจะมาเข้าตัวที่สาม เขาจะไปพ่วงกับหลักตัวนี้นะครับ ตัวที่สองนะ นี่นะครับ เขาจะมาที่สอง แล้วก็ยาวมา ยาวมาตัวที่สามนะครับ เป็นสวิตช์ตัวที่สาม สายสีดำ สีดำจะเป็นเส้นนี้นะครับ มาเข้าหลักโดดๆเลยนะครับ หลักหนึ่งนะครับ ที่เขียนไว้หมายเลขหนึ่งนะ เขียนไว้หมายเลขหนึ่งนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยนะ เป็นวงจรตัวนี้นะ สีดำ ส่วนสายสีเหลือง สีเหลืองนี่เป็นหน้า contact ตัวนี้เป็นสัญญาณเปิดปิดนะครับ แต่สวิตช์ตัวนี้ใช้ได้ไม่ได้ยังไงเราไม่มี standard นะครับ ซึ่งสวิตช์ตัวนี้มันจะกดทีนึง มันจะเปิดปิดนะครับได้นะ แต่ตอนนี้มัน ซึ่งมันหาซื้อหาเปลี่ยนไม่มีนะครับ ซึ่ง ช่าง test แล้วมัน มันการทำงานมัน เดี๋ยวต้องให้หน้างานไปเช็คดูว่าตัวนี้มันใช้คู่กับอะไรนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นหน้า contact แบบนี้นะครับ เปิดปิดนะ ถ้ามีการดูดเข้า อย่างเงี้ยมันจะสั่งสวิตช์เปิดปิดนะครับ ซึ่งต้องไปเช็คเอานะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งช่างยังไม่เคยเห็น standard นะครับ แต่มันเป็นสวิตช์หน้า contact แบบนี้นะ ซึ่งของเดิมตัวสวิตช์เขาก็ดัดแปลงมานะครับ เป็นใช้สปริง เนี่ยนะครับ เป็นสปริงซึ่งมันหักแล้ว ซึ่งคิดว่าก็น่าจะดัดแปลงมาบ้างนะครับ ตัวนี้นะ ก็เลยช่างก็ตัดสปริงใส่ให้ใหม่นะครับ ตรงนี้นะ ไว้ข้างหน้านะครับ ส่วนระบบก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าจะลองเฉพาะ ตัวโซลินอยด์คอยดูดก็ ตำแหน่งหนึ่งนะครับ ตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งสองนะ ตำแหน่งสามนี่เป็นสัญญาณนะครับ เป็นสัญญาณหน้า หน้า contact ตัวนี้นะ เวลามันเปิดมันปิดนะครับ มันก็จะสั่งงาน สั่งงานเพื่อไปเป็นสัญญาณควบคุม ตัว ตัวตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่กับรถนะของตัวนั้นต้องไปไล่เอาเดี๋ยวช่างจะ เมื่อกี้เชื่อมสายเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวนี้นะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้ตำแหน่งสอง เหลืองตัวนี้ตำแหน่ง ตำแหน่งสามอันนี้ตำแหน่งอันนั้นอันนี้ตำแหน่งสองอันนี้ตำแหน่งสาม ตัว ตัวนี้เป็นสายสีเหลืองนะครับ ถ้าต่อมานี้จะเห็นเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองในสวิตช์นี่นะครับ เป็นสวิตช์ กดตัวนี้กดจะติดนะครับ กดจะติด ต้องกดกด กด ต้องติดพร้อมกันสามตัวนะครับ แล้วไฟถึงจะมาเส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเชื่อมสายเข้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ต่อก็คือ สีเหลือง กับสีดำนะครับ ตำแหน่งหนึ่งกับสอง นี่นะหนึ่งกับสองนะเดี๋ยวเราจะลองสวิตช์พวกนี้เป็นกดติดนะครับ กดสามตัวนะครับ ถ่าย กดพร้อมกันนะครับ ถ้าครบสามตัวเขาจะทำงานนะครับนะ ถ้ามีตัวไหนตัวหนึ่งเปิดเขาจะหยุดนะ อ่าเอากดสามตัว อ่า เดี๋ยวถ้าผมปล่อยตัวที่หนึ่งเขาก็จะหยุด ถ้าครบก็จะทำงาน ปล่อยตัวที่สองเขาก็จะหยุดเหมือนกัน อ่า ถ้าปล่อยตัวที่สาม อ่า เขาก็จะหยุดเหมือนกัน ถ้า เขากดพร้อมกันสามตัวเขาก็จะทำงานนะครับ ระบบก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ตัวอื่นก็ต้องไปไล่เอาที่รถนะครับ ครับผม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ วันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะคะ
ครับผม ซึ่งที่ช่างพูดเนี่ยช่างจะรับพันแต่คอยนะครับ ส่วน การทำงานระบบมันจะมี ซึ่งเวลาช่างจะไม่ได้ไปทำตรงนั้นนะครับ ก็เลยอยากประชาสัมพันธ์ไปว่า ถ้าต้องให้ได้ไล่ระบบด้วย ซึ่งช่างจะไม่ไม่ได้รับงานตรงนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะแจ้งไว้นะครับ ครับ
ค่ะก็จะแจ้งรายละเอียดไว้เนาะ ไม่อยากให้ เอฟ ซี ต้อง เอ่อ เข้าใจผิดนะคะ แล้วก็ จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็เข้าใจการทำงานของเราด้วยนะคะ เนาะ ค่ะ เพราะว่าเราทำงานออนไลน์นะคะ ทุกคนไม่ได้ ออกหน้างานนะคะ
คือต้องส่งไปต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดนะ
คือ ต้องส่งไปหลายๆจังหวัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะเนาะก็อยากให้เข้าใจเราด้วยนะคะ จริงๆอ่ะพี่ทองช่างทองจะเป็นคนที่ทำงานแล้วตามงานนะคะ แล้วก็คืออยากเห็นหน้างานทั้งหมด แต่ในเมื่อเรามาทำออนไลน์นะคะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ลูกค้าอยู่คนละจังหวัดกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยอยากให้เข้าใจเราด้วยเนาะ ถ้าเผื่อจะส่งมาก็คือต้องมีช่างมีช่างที่หน้างานที่จะ support ให้ เอฟ ซี ได้นะคะ แล้วก็ คือสามารถ ต่อได้ใส่ได้นะคะรื้อได้ถอดได้ใส่ได้นะคะ เข้าใจการทำงานของงานแต่ละชิ้นนั้นๆนะคะ ไม่ไม่ใช่แค่ ตัวโซลินอยด์คอยดูดนะคะ ตัวมอเตอร์ปั๊มลม oil free ตัวมอเตอร์ปั๊มลมโรตารี่นะคะ ถอดได้ก็ต้องใส่ได้และหาสาเหตุได้ ใช่ค่ะรายละเอียดเราคุยกันในไลน์ได้ บ้างพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็เลยอยากประชาสัมพันธ์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ จะจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ
ก็เฉพาะคอยดูดนะ เราก็จะทำให้
เฉพาะคอยดูดก็คือเฉพาะตัวนี้นะอย่างเช่นตัวเนี้ยก็เฉพาะตัวเนี้ยค่ะที่พันนะ
แต่ว่าถ้า ถ้า หน้างานหน้างานต้องให้ช่างไป เทส จบงานอีกทีหนึ่งนะครับ
หน้างานก็ต้องไปเทสจบงานอีกทีนึง ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่างทองจะใส่ไปในกล่องให้ด้วยนะคะ จะจะได้ให้ช่างดูคือถ้าถ้าช่างที่เขาทำงานด้านนี้เขาจะรู้อยู่แล้วค่ะเนาะประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลคือเราคุยกันในไลน์ได้นะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ เหมือนเมียช่างให้ เอฟ ซี ถ่ายภาพเพื่อ ส่งมาให้เมียช่างกรุณาขอความกรุณาเลยให้ถ่ายมาเยอะๆเลยนะคะ ถ่ายเน้นจุดที่สำคัญที่คิดว่าตัวเองจะถามจุดนี้ก็ให้ถ่ายจุดนี้ย้ำๆมาหลายๆภาพเลยนะคะ ประมาณนี้นะ เพราะว่า เออต้องต้องขออธิบายในคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าเพราะว่ามีหลาย หลายเคสนะคะ หลายคนนะ ที่ถามมาแต่ว่าไม่มีภาพงานให้เราเราก็ไม่สามารถตอบอะไร เอฟ ซี ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้าใจเนาะแต่เดี๋ยว คือคือเมียช่างจะพาประชาสัมพันธ์อีกคลิปหนึ่งจะให้ช่างทองเป็นคนพูดเนาะเกี่ยวกับการถามงาน เกี่ยวกับการสอบถามติดต่อ ทางไลน์นะคะ มีมีหลายๆคนที่อาจจะ เข้าใจ ไม่ตรงกันกับ เมียช่างเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พูดเยอะแล้วนะคะ ก็ ไม่อยากให้มองว่าพูดเยอะนะคะ อยากให้ทำความเข้าใจเนาะใครที่จะส่งงานมาก็อยากให้เข้าใจเราด้วยนะคะ เพราะเราทำงานเป็นร้านเล็กๆค่ะ แล้วก็ทำงานทำงานส่ง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ทำงานลงช่อง YouTube เพื่อเป็นความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้าใจด้วยที่สำคัญเลยนะคะ กดแชร์ด้วยนะ เป็นค่ามาม่าปลากระป๋องให้เมียช่างได้มีต้นทุนทำคลิปต่อไปนะคะ ต้นทุนของคลิปก็อยู่ที่การกดแชร์ของทุกๆท่านนี่แหละค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะคะ ใครที่จะ ไลน์มาถามเราก็กดติดตามเราก่อนนะคะ แล้วก็ ไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะเนาะก็แค่กดติดตามไม่ยากจนเกินไปขอขอแค่นี้เองสำหรับเมียช่างขอแค่นี้เอง ส่วนท่านจะถามอะไรก็ถามไว้ในไลน์ได้เลยนะคะ ใครที่ติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากๆค่ะเนาะที่สนับสนุนช่องเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ